สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นตอนแรกสุดของซีรีส์เติมพลังชีวิตด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์เอเฟซัส ซึ่งก็จะเป็นการเฝ้าเดี่ยวด้วยจดหมายฝากของท่านเปาโลที่ไปถึงคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสนะครับ ขอหนุนใจให้ติดตามไปด้วยกันจนจบซีรีส์นี้นะครับ ถ้าคุณไม่ต้องการพลาดเวลาผมอัปโหลดคลิปถัดไป ก็กดกระดิ่งกดติดตาม YouTube ช่องนี้พระเจ้าแสนอัศจรรย์เอาไว้เลยนะครับ ผมจะเริ่มจากข้อหนึ่ง โดยจะอ่านช้าๆทีละข้อให้คนอธิษฐานในใจด้วยนะครับ ขอการเปิดเผยเรมาพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งก็จะทำให้การเฝ้าเดี่ยวของคุณไม่แห้งแล้ง แต่เต็มไปด้วยความสดชื่นจากการได้เข้าสัมพันธ์สนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่ประทับอยู่ในตัวคุณนะครับ การเฝ้าเดี่ยวด้วยการอ่านหนึ่งข้อแล้วก็หยุด จากนั้นอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอเรมาพิเศษ แล้วสงบนิ่งฟังเสียงพระองค์ มันก็จะเป็นการสังเกตความคิดที่ปิ๊งแวบขึ้นมาในใจนะครับ โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะคิด ถ้ามาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มักจะเป็นความคิดที่หนุนจิตชูใจคุณ ให้กำลังใจหรือเสริมสร้างคุณให้เติบโตขึ้นในความเชื่อวางใจ เติบโตขึ้นในความรัก มีความหวังในพระสัญญา หรือเตือนสติให้สำนึกผิดในบาป ปรับเปลี่ยนอุปนิสัย ทัศนคติ mindset หรือเป็นการทรงนำเร้าใจ ให้คุณทำอะไรบางอย่าง หรือประทานสติปัญญา ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ดีๆ ที่ช่วยให้คนแก้ปัญหาชีวิตในขณะนั้นได้ นี่แหละเรียกว่าเรมาพิเศษนะครับ ดังนั้นขอหนุนใจให้คุณเตรียมสมุดปากกาไว้ เมื่อได้ยินเสียงพระองค์เป็นเรมาพิเศษอะไร ก็ให้จดลงสมุดเอาไว้เลยนะครับ สำหรับในคลิปแบ่งปันเรมาเฝ้าเดี่ยวซีรีส์ต่างๆของผมนั้น ก็เป็นเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ตรัสในใจของผมเป็นส่วนตัวนะครับ และผมก็จดบันทึกไว้แล้วนำมาแบ่งปันโดยจัดทำทำเป็นคลิปเสียงอัปโหลดไว้ใน YouTube ช่องนี้ ส่วนคุณ ก็อาจได้รับเรมาใกล้เคียงกับผมจนร้องในใจว่าเหมือนกันเลย หรือคุณอาจจะได้รับเรมาพิเศษที่แตกต่างจากผมก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันนะครับ และถ้าคุณอยากร่วมสนุกกับพี่น้องคนอื่นๆ ก็แบ่งปันได้โดยพิมพ์เรมาที่คุณได้รับเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพื่อพี่น้องคนอื่นๆ ก็จะได้รับพระพรไปด้วยนะครับ ผมขอเริ่มจากเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อหนึ่งข้อแรกสุด ผมจะอ่านช้าๆ แล้วคุณก็ใคร่ครวญอธิษฐานถามพระวิญญาณไปด้วยนะครับ ข้อหนึ่งเขียนไว้ว่า ข้าพเจ้าเปาโลผู้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เรียนธรรมิกชนผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระเยซูคริสต์ อ่านจบข้อหนึ่งผมก็หยุด พี่น้องที่รัก เมื่อผมหยุดเพื่อที่จะใคร่ครวญดูแล้ว ก็ได้ความเข้าใจในข้อหนึ่งคือ ท่านเปาโลพูดไว้ว่า ประโยคแรกนะครับเป็นการแนะนำตัว ประโยคที่สองก็เป็นการบ่งบอกว่าจดหมายฝากฉบับนี้เขียนไปถึงใคร ซึ่งก็เขียนถึงธรรมิกชน อ่านจบแล้วผมก็อธิษฐานขอเรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็หยุดนิ่งชั่วขณะ แล้วก็ลุกไปกินกาแฟ รอพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดอะไรบางอย่างในใจ ผมไม่ได้รีบร้อนนะครับ ก็เพิ่งจะอ่านบทที่หนึ่งข้อหนึ่งเท่านั้น แล้วพี่น้องที่รักครับ คือคุณควรจะเข้าใจก่อนนิดนึงนะครับว่าการเฝ้าเดี่ยวมันไม่ใช่การศึกษาพระคัมภีร์ที่เรียกว่า Bible Study หรือนั่งฟังคำเทศนาหรือฟังเพลงนมัสการ มันไม่ใช่นะครับ การเฝ้าเดี่ยวมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมาศึกษาความรู้จากพระคัมภีร์ให้แตกฉาน แต่ว่ามันคืออะไรล่ะ การเฝ้าเดี่ยวมันก็คือช่วงเวลาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับ โดยผ่านการสนทนาสื่อสารสองทางกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณ มันก็คล้ายๆคนมาพูดคุยกับพ่อในทุกๆวันทุกๆเช้า มันเป็นการพูดคุยสื่อสารสองทางกับพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ในตัวคุณนะครับ ส่วนการอ่านพระคัมภีร์ก็เป็นเสมือนการที่เอา ข้อความในพระคัมภีร์มาเป็นหัวข้อในการสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณ มันก็ต้องมี subject มีหัวข้อที่จะคุยใช่ไหมครับ เมื่อคุณทำบ่อยๆ ต่อเนื่องทุกๆวัน หูฝ่ายวิญญาณของคุณก็จะเปิดออก ก็จะมีทักษะในการฟังเสียงของพระองค์ชัด และถูกต้องขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณหยุดนิ่ง หยุดฟังความคิดที่ฟุ้งซ่าน ชั่วขณะ แล้วหันมาฟังเสียงของพระองค์ ก็คือเฝ้าสังเกตความคิดที่ปิ้งแวบผุดขึ้นมาเองโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะคิด นี่แหละพระเจ้ากำลังพูดกับคุณในหัวของคุณนะครับ บางทีมันก็เกี่ยวกับข้อพระคัมภีร์ที่คุณกำลังอ่าน หรือบางทีมันก็ไม่เกี่ยวนะครับ บางทีมันก็กลายเป็นไปเกี่ยวกับเรื่องราวในชีวิตประจำวันของคุณขณะนั้นก็เป็นได้ ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ใช้ข้อพระคัมภีร์นั้นมาสะกิดใจคนให้คนระลึกได้ถึงเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันของคุณในขณะนั้นหรือในอดีตหรือในอนาคตที่จะมาถึง ดังนั้นการเฝ้าเดี่ยวจึงไม่ใช่การพยายามทำ Bible Study เพื่อศึกษาพระคัมภีร์ให้แตกฉานนะครับ มันคนละจังหวะเวลา ถ้าคุณจะศึกษาพระคัมภีร์ให้แตกฉาน คุณก็ต้องไปศึกษานอกเวลาเฝ้าเดี่ยวนะครับ สำหรับผม เรมาที่ผมได้รับในวันนี้ก็คือ ประโยคแรก ท่านเปาโลพูดว่า ข้าพเจ้าเปาโลผู้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ตรงนี้ท่านเปาโลยืนยันสถานะของตนนะครับว่าเขาเป็นอัครทูต คำว่าอัครทูตหมายถึงอะไร ก็หมายถึงผู้ที่ถูกส่งออกไป หรือก็คือเป็นทูตของพระเยซู หรือก็คือตัวแทนของพระเยซูนั่นเอง และท่านเปาโลก็กล่าวว่า เขาทำแบบนี้เพื่อทำตามน้ำพระทัยพระเจ้านะครับ มันไม่ใช่เขาสมัครใจคิดจะไปทำเอาเอง แต่พระเยซูคริสต์ทรงเรียกและส่งออกไปตามแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ มันมาจากการทรงเรียกของพระเจ้า การเป็นผู้รับใช้พระเจ้าไม่ใช่ตั้งใจไปเรียนจนจบได้รับวุฒิบัตรจากสถาบันพระคริสตธรรม หรือมีตำแหน่งที่จะได้รับจากคริสตจักรแล้วก็รับใช้มันไม่ได้เริ่มจากจุดนี้ แต่ว่ามันเริ่มจากการที่ถูกพระเจ้าทรงเรียกก่อนนะครับ อาจจะเป็นการสำแดงพิเศษ หรืออาจจะเป็นเพียงการเร้าใจภายใน หรือพระวิญญาณบริสุทธิ์กระตุ้นให้คนมีแรงบันดาลใจอยากจะเรียน แล้วพระองค์ก็จะทรงนำคุณไปเรียน ถ้าพระองค์มีแผนให้คุณรับใช้แบบฆราวาสก็จะทรงนำให้เข้าชั้นเรียนหลักสูตรสร้างสาวกของคริสตจักรของคุณ แต่ถ้าพระองค์มีแผนจะใช้คุณรับใช้แบบเต็มเวลาในโบสถ์พระองค์ก็จะทรงนำให้คุณไปเข้าเรียนที่สถาบันพระคริสตธรรมเอง นี่ก็คือท่านเปาโลพูดว่าเขาเป็นอัครทูตตามน้ำพระทัยพระเจ้าไม่ใช่ตามใจตัวเองนะครับ มาถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเหตุการณ์ในอดีตของผม ช่วงที่ธุรกิจของผมที่ภูเก็ตเจ๊งเพราะได้รับผลกระทบจากสึนามิ ตอนนั้นชีวิตผมก็แตกสลาย จนเฝ้าถามพระเจ้าว่าธุรกิจผมเจ๊งแต่พระองค์เซฟเก็บชีวิตผมไว้ทำไม ทำไมไม่ปล่อยให้ผมตายไปพร้อมๆกับคนเป็นหมื่นที่ตายที่หาดป่าตองและเขาหลัก พระองค์มีแผนการและมีพระประสงค์อะไร ผมเฝ้าถามทุกวัน จนถึงวันที่สี่สิบเลยนะครับ ผมถามซ้ำๆอยู่ทุกวันมาถึงวันที่สี่สิบผมก็ได้รับคำตอบ ผมได้ยินเสียงพูดกับหูเลยนะครับในขณะเฝ้าเดี่ยวว่าอ่านฮักไก คำคำนี้เข้ามาในรูหูผมเลยนะครับ ผมมองซ้ายมองขวาก็ไม่มีใครแต่ว่าเป็นเสียงที่พูดว่าอ่านฮักไก ซึ่งเมื่อผมไปอ่านแล้วผมก็ได้เข้าใจว่า พระเจ้าต้องการให้ผมจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังใหม่นะครับ ให้ความสำคัญกับด้านฝ่ายวิญญาณมาเป็นอันดับแรก และด้านธุรกิจการงานหรือครอบครัวหรืออื่นๆเป็นลำดับสองลำดับถัดไปนะครับ เพราะเวลานั้นผมจัดลำดับผิดนะครับ ผมให้ความสำคัญกับธุรกิจการงานการเงินและครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วให้เรื่องพระเจ้าเป็นอันดับรองๆไป ซึ่งมันก็ผิดจากน้ำพระทัยพระเจ้านะครับ จากนั้นสองสัปดาห์ต่อมาผมก็ได้รับจดหมายจากสถาบันฮักไก่ ซึ่งผมไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ แต่มันก็น่าแปลก มันเป็นจดหมายที่มาจากสถาบันที่ชื่อฮักไก่ ตรงกับที่ผมได้ยินเสียงกับหูว่าให้อ่านฮักไก่นะครับ แล้วผมก็ได้รับจดหมายจากสถาบันที่ชื่อฮักไก่ มันน่าอัศจรรย์มากๆในจดหมายนั้นกล่าวว่า ผมได้รับเลือกให้ไปเข้าอบรมที่ฮาวายเกือบหนึ่งเดือน อบรมอะไร ก็เป็นการอบรมนักธุรกิจคริสเตียนนะครับ โดยค่าใช้จ่ายเกือบทั้งหมดทางสถาบันจะจ่ายให้ ประมาณ ห้าแสน นะครับ โดยผมจ่ายเองเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หรือก็คือ ห้าหมื่น เป็นค่าใช้จ่ายตั๋วเครื่องบินไปกลับ เป็นค่าที่พักเกือบหนึ่งเดือน แล้วก็เข้าร่วมสัมมนากับนักธุรกิจคริสเตียนจากทั่วโลกที่ถูกคัดเลือก และได้รับเชิญตามจดหมายที่ ผมเองก็ได้รับมา ไม่ใช่ทุกคนนะครับ แต่ว่าเป็นบางคนที่ถูกสุ่มเลือก และผมเองก็ถูกเลือก ซึ่งเป็นหลักสูตรที่จะสร้างนักธุรกิจจากประเทศต่างๆ ให้เป็นมิชชันนารี โดยเป็นมิชชันนารีในประเทศของตนนะครับ ด้วยการใช้ความเป็นนักธุรกิจทำพันธกิจในแวดวงคนที่เกี่ยวข้องในวงจรธุรกิจของผม ตั้งแต่นั้นมาผมจึงรู้ชัดเจนว่าพระเจ้าทรงเรียกผมแน่ๆ ไม่มีความสงสัยเลย ให้รับใช้แบบนักธุรกิจคริสเตียนตามน้ำพระทัยไม่ใช่ตามใจผมนะครับ และก็ไม่ใช่รับใช้แบบเต็มเวลาที่โบสถ์ไม่ได้ให้ผมเป็นศิษยาภิบาลนะครับ แต่ให้ผมเป็นนักธุรกิจคริสเตียน ใช้ธุรกิจของตัวเองทำพันธกิจที่จะประกาศข่าวประเสริฐและสร้างสาวกกับผู้คนที่เกี่ยวข้องในวงจรธุรกิจของผมนะครับ เป็นมิชชันนารีในประเทศไทยประเทศของตัวเองนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นประสบการณ์คล้ายๆกับที่ท่านเปาโลได้รับการทรงเรียก แต่ท่านเปาโลได้รับการทรงเรียกให้ประกาศกับชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ยิวนะครับ ท่านเปาโลกล่าวว่าเขาไม่ได้รับใช้พระเจ้าตามใจตัวเอง คือในใจเขานั้นเขาก็อยากจะประกาศกับชาวยิวนะครับ แต่ว่า ในเวลานั้นเขาแตกสลายเพราะว่าตาบอดตกม้าขณะที่เผชิญหน้ากับพระเยซู และ เป็นเวลาที่เขากำลังจะเดินทางไปข่มเหงคริสเตียนที่เมืองดามัสกัส เปาโล ได้รับ การช่วยให้หายตาบอดในวันที่สามโดยการวางมือจากอานาเนีย ซึ่งพระเยซูก็ได้บัญชาให้อานาเนียมาวางมือเปาโลนะครับ โลกที่มืดมิดของเขาจึงสว่างขึ้นมา เปรียบเสมือนได้รับชีวิตใหม่นะครับ ขณะที่เขาตกจากหลังม้า เขาได้เห็นแสงสว่างพระสิริของพระเยซู และได้คุยกับพระองค์ เขาจึงอ้างว่าเขาเป็นอัครทูตคนหนึ่ง เช่นเดียวกับอัครทูตสิบสองคนที่เคยเห็นพระเยซูฟื้นจากความตายนะครับ และ เปาโลก็เป็นพยานถึงการตายและการฟื้นของพระเยซู เป็นพยานถึงการทรงพระชนอยู่ของพระเยซู การเป็นพยานถึงพระเยซูนี้ก็คือหน้าที่ของอัครทูตนะครับ ในสมัยนั้น เราไม่จำเป็นจะต้องเห็นพระเยซูแล้วจึงจะเป็นพยานฝ่ายพระองค์นะครับ ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบท่านเปาโลกล่าวว่า คริสเตียนทุกคนเป็นทูตของพระคริสต์ คำว่าทูตของพระคริสต์แตกต่างจากคำว่าอัครทูตของพระคริสต์ ก็ตรงที่อัครทูตหมายถึงสาวกรุ่นแรกสุด ซึ่งมีสิทธิอำนาจในการวางรากฐานคริสตจักร เหมือนเป็นคนตอกเสาเข็มอาคาร ซึ่งสำคัญมากที่สุดที่จะทำให้วิหารที่มีชีวิตของพระเจ้าถูกก่อขึ้นอย่างเที่ยงตรงที่สุดนะครับ ส่วนพวกเราคริสเตียนที่เป็นสาวกในรุ่นต่อๆมา เราไม่ได้รับสิทธิอำนาจในการวางรากฐานหรือตอกเสาเข็มนะครับ แต่เราสานต่อจากรากฐานนั้นนะครับ ท่านเปาโลจึงใช้คำว่าทูตของพระคริสต์ คริสเตียนเราเป็นทูตของพระคริสต์นะครับ ไม่ใช่อัครทูต เราทำหน้าที่เป็นพยานถึงพระเยซู ประกาศข่าวประเสริฐ และเมื่อมีคนรับเชื่อ ก็มารวมตัวกันเป็นคริสตจักร อาจจะเป็นคริสตจักรที่บ้าน หรือคริสตจักรโบสถ์ก็ได้ เพื่อหนุนใจกัน เสริมสร้างกัน และร่วมกันขยายคริสตจักร ขยายแผ่นดินพระเจ้าออกไปสุดปลายแผ่นดินโลกนะครับ นี่ก็คือการทรงเรียกสำหรับคริสเตียนเราทุกคนนะครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกัน ให้คุณพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ข้อแรก วันนี้คุณแน่ใจแล้วหรือยังว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ ล้วนมาจากน้ำพระทัยพระเจ้า หรือว่าทำไปแค่ตามความคิดตามใจของตัวคุณเอง ถ้าพระเจ้าถามคุณว่าสิ่งที่ลูกลงทุนชีวิตทั้งหมดตอนนี้เป็นแผนการของใคร คุณจะตอบพระองค์ว่าอย่างไร ข้อสอง ในชีวิตตอนนี้มีอะไรที่คุณยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นอัครทูตของคุณเอง เช่น ลาภยศ ชื่อเสียง ตำแหน่ง ความภูมิใจ หรือสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาเอง มันเป็นอัครทูตของคุณเองหรือเปล่า ถ้าพระเจ้าขอให้วางสิ่งเหล่านั้นลง แตกสลายต่อตัวเอง เพื่อทำตามน้ำพระทัยอย่างแท้จริง คุณจะยอมไหม ข้อสาม คุณรู้สึกยังไง ถ้าพระเจ้าใช้คุณแบบเดียวกับใช้ท่านเปาโล ให้ทำสิ่งที่ใหญ่เกินตัว และคุณอาจจะต้องยอมเจ็บ ยอมถูกต่อต้าน และยอมเสียสละ คุณพร้อมให้พระเจ้าส่งออกไป อย่างที่คุณไม่คาดคิดหรือไม่อย่างไร ข้อสี่ ถ้าคุณเขียนจดหมายถึงพี่น้องคริสเตียนคนอื่นๆ คุณจะเริ่มต้นประโยคแรกว่าอย่างไร ท่านเปาโลเขียนว่า ข้าพเจ้าเปาโลผู้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามน้ำพระทัยพระเจ้า แต่สำหรับคุณ คุณจะเขียนว่าอะไร คุณจะเขียนว่า ข้าพเจ้าผู้เป็นทูตของพระคริสต์ตามน้ำพระทัยพระเจ้าหรือไม่อย่างไร คุณจะขึ้นต้นคำแนะนำตัวเองในจดหมายนั้นว่าอย่างไร พี่น้องที่รักให้คนใคร่ครวญสำรวจตัวเองพร้อมอธิษฐานขอการเปิดเผยจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แล้วร่วมสนุกกันด้วยการพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เอาละครับ พรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อในข้อถัดไป ด้วยการอ่านช้าๆทีละข้อทีละข้อ ไม่ต้องใจร้อนเร่งรีบให้จบพระคัมภีร์เล่มนี้เร็วๆ เพราะเราไม่ได้จะไปสอบชิงทุนอะไรนะครับ แต่เราต้องการสนทนาสื่อสารสองทาง พูดคุยกับพระเจ้าสร้างความสนิทสนมลึกซึ้งกับพระองค์ต่างหาก เพื่อเราจะได้รับการเติมพลังจากพระองค์ในทุกๆวัน อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ